หอมกระเทียมเหมือนข้าวผัดกระเทียมเลยค่ะเทลงไปเลยค่ะ ใครจะชอบไข่สุกกว่านี้ก็ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าเก๋ขอแนะนำไข่ข้นนรกกุ้งสดค่ะนะคะสไตล์เกาหลีนะคะแล้วก็เราปรุงข้าวด้วยน้ำมันงาขาวแล้วก็งาดำนะคะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนดีกว่าเนาะ ดูค่ะข้าวนะคะดูข้าวนะคะ เราจะขอทั้งหมดเลยเนาะทั้ง หอมแหมช้อนเล็กไปค่ะช้อนเล็กไปนะคะขอสักนิดกุ้งด้วยไข่ข้นด้วยนะคะ หอมน้ำมันงา แล้วก็รสชาติของพริก ขอข้าวค่ะ เนยสด ขอบอกท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะรับประกันความอร่อยค่ะสูตรนี้เด็ดทีเดียว ส่วนประกอบแรกเลยนะคะ ป้าเก๋ใช้ไข่ไก่4 ฟองค่ะ กุ้งสดค่ะใบกะเพรา พริกจินดา กระเทียมสับ แครอท งาขาวและงาดำ เนยสดรสจืด ข้าวสวยค่ะ นมสดรสจืด น้ำมันงาค่ะซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทย ก่อนอื่นนะคะ เรามาคลุกข้าวกันก่อนเลยค่ะ น้ำมันงานะคะเล็กน้อยค่ะประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นนะคะเราใส่งาเลยค่ะ แล้วก็เตรียมไว้โรยนะคะ จะทำให้ข้าวนะคะเราหอมน้ำมันงาแล้วก็มีรสชาตินะคะของซีอิ๊วขาวนะคะจะไม่เค็มมาก อันนี้สูตรข้าวเกาหลีนะคะหรือข้าวญี่ปุ่นที่เขาทำทานกันนะคะเราก็มาดัดแปลงใช้กับครัวไทยเรานะคะ เสร็จแล้วเราตักข้าวใส่ถ้วยนะคะ ที่บ้านป้าเก๋จะทานข้าวไม่เยอะนะคะก็จะทานนิดเดียวก็ใส่ไม่เต็มถ้วย เสร็จแล้วเราใส่จานเลยค่ะ เตรียมรอไว้เลยนะคะเราก็โรยด้วยงา จากนั้นนะคะเรามาปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาว นมสดรสจืดค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราใส่เนยลงไปเลยค่ะใครไม่มีเนยก็สามารถใช้น้ำมันได้ปกตินะคะแต่ถ้าใช้เนยก็จะทำให้รสชาตินะคะหอมยิ่งขึ้นค่ะจากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะเราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ โรยพริกไทยค่ะ ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แยกกุ้งตักกุ้งขึ้นมาก่อนนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมกระเทียมนะคะแล้วก็เนยเหมือนข้าวผัดกระเทียมเลยค่ะจากนั้นใส่เนยลงไปเลยค่ะ เปิดแก๊สต่อ ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะป้าเก๋จะใส่ แครอทไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มผักเทลงไปเลยค่ะ เทตอนที่กระทะยังไม่ร้อนนะคะ แล้วก็พยายามคนไข่เลยค่ะ อย่าเพิ่งให้ไข่มันเซ็ตตัวนะคะคนไปเรื่อยๆค่ะ ไข่เริ่มเซ็ตตัวเราใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ค่ะป้าเก๋จะตามด้วยพริกค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเลยนะคะ ค่ะปรุงรสด้วยพริกไทย แล้วก็ตำด้วยแครอทที่เหลือนะคะเพิ่มสีสัน เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สค่ะ ใครจะชอบไข่สุกกว่านี้ก็ เอาที่ตามที่ชอบนะคะตามใจเลยนะคะป้าเก๋พอแค่นี้ค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ไข่ข้นป้าเก๋ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาแต่งนะคะด้วยกระเทียม หอมแดง เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นไงคะไข่ข้นนรก สูตรป้าเก๋แฟมิลี่ค่ะ ค่ะฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋ด้วยนะคะ